สวัสดีครับ ผมได้มีโอกาสเดินทางไปชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีการจัดแสดงนิทรรศการที่อาคารเรือนไทยกลางน้ำ เกี่ยวกับเรื่องราวการค้นพบพระพุทธรูปโบราณในองค์พระมงคลบพิตร ซึ่งมีความน่าสนใจอย่างมากเลยครับ จึงขอนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปโบราณขนาดใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าเมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตร สูง สิบสอง เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รัชสมัยสมเด็จพระชัยราชา ราวปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบเอ็ด ซึ่งปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตว่า ศักราช เก้าร้อย จศ แรกให้พูนดินณวัดชีเชียง ในเดือนหกแรกนั้น สถาปนาพระพุทธเจ้าและพระเจดีย์ ศักราช เก้าร้อย ก็คือจุลศักราช เก้าร้อย ครับ ตรงกับพุทธศักราช สองพันแปดสิบเอ็ด คำว่าสถาปนาพระพุทธเจ้าเข้าใจกันว่า คือองค์พระมงคลบพิตรที่สร้างขึ้นพร้อมกับวัดชีเชียง ซึ่งวัดชีเชียงหลงเหลือหลักฐานเพียงซากวิหารแกรบ หน้าวิหารพระมงคลบพิตรในปัจจุบันนี้ จนกระทั่งถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้มีการชะลอเคลื่อนย้ายองค์พระมงคลบพิตรจากวัดชีเชียง มาประดิษฐานณตำแหน่งปัจจุบันนี้แล้วสร้างมณฑปครอบไว้ มาถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเสือ ราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบเก้า พงศาวดารเขียนว่าได้เกิดฟ้าผ่ามณฑปสร้างความเสียหายต่อองค์พระมงคลบพิตรจึงมีการบูรณะองค์พระและสร้างวิหารขึ้นใหม่ ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศราวพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบห้า มีการบูรณะองค์พระและวิหารใหม่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ครับ จึงถูกทิ้งร้างจนมีสภาพทรุดโทรมหนักทั้งองค์พระและวิหาร โดยองค์พระที่พระพาหาขวาหรือแขนขวาแตกพังไปจนหมด ข้อมูลจากกรมศิลปากรกล่าวว่าราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระยาโบราณราชธานิน สมุหเทศาภิบาลอยุธยา ได้เข้ามาดำเนินการปฏิสังขรณ์องค์พระมงคลบพิตร โดยซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดต่อพระพาหาขวา ซ่อมแซมพระพาหาซ้าย พระเศียร และพระรัศมี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการบูรณะองค์พระมงคลบพิตร จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่ทั้งอาคารและวิหาร และมีการปิดทองทั้งองค์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนี้ ข้อมูลจากกรมศิลปากรได้อธิบายการค้นพบพระพุทธรูปโบราณจำนวนมากในองค์พระมงคลบพิตรได้เกิดเมื่อครั้งการบูรณะใหญ่ในรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เมื่อกลางเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเก้า ระหว่างการบูรณะนั้น ปรากฏว่าพบพระพุทธรูปสำริดอยู่ที่บริเวณพระอุทรหรือท้องของพระมงคลบพิตร ซึ่งตรวจพบว่ามีทั้งสิ้น ยี่สิบ องค์ จนกระทั่งคืนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีคนร้ายได้ลักลอบขุดเจาะที่บริเวณบ่าซ้ายองค์พระมงคลบพิตร พอถึงรุ่งเช้าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าบูรณะองค์พระตามปกติ แต่พบร่องรอยการขุดเจาะหาสมบัติของคนร้าย สร้างความเสียหายบริเวณพระพาหาซ้าย จึงได้พบพระพุทธรูปสำริดด้านใน และดำเนินการเก็บขึ้นมาพบว่ามีกว่า สองร้อย องค์ ส่วนใหญ่มีสภาพชำรุด ปะปนกับเศษอิฐหักอย่างไม่เป็นระเบียบ จึงสันนิษฐานว่าเกิดจากการนำพระพุทธรูปที่ชำรุดและเศษอิฐมาเติมให้เต็มองค์พระ ไม่ใช่การสร้างกรุตามที่เข้าใจ ปัจจุบันพระพุทธรูปได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษม จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง องค์ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ยี่สิบแปด องค์ ประกอบด้วยพระพุทธรูปหลากหลายสมัย ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ท่านที่สนใจสามารถรับชมนิทรรศการที่อาคารเรือนไทย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ